สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 19 กันยายน 2567 นะครับพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ เฟซบุ๊กแอดมินมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแอดมินยามมาไลฟ์สดใน YouTube นะครับช่อง YouTube ชวนชมบอนไซร้อยเอ็ดครับ YouTube ชวนชมบอนไซร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน YouTube นะครับ แจ้งวันหยุดแอดมินอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาไปเบิ่งนะครับ ครับวันนี้บรรยากาศทาง ครับทางงัวเป็นยังไงนะงัวบรรยากาศคึกคักอยู่นะครับ ท่านนี่เป็นต่อราคากันอยู่นะครับ เป็นยางเหรียญคือกันนะครับยางเหรียญล้อเหรียญไปนะครับ นะครับ งัวเนาะสูง145บวก
5,000ได้25
สาวหา สาวหาสาวใหญ่สันแม่มันว่าอยากได้นะครับ ขอบหูดำนะครับ สาว
15
นะครับสาวใหญ่ ครับ
25,000
25,000คุณแม่มันว่าอยากได้ ขอบหูดำแข่งกันสาวใหญ่นะครับ145บวกนะครับ รอพร้อมผสมนะครับ ฉีดใหญ่หนังหนาดีนะครับ เข้าสนามไหม เมื่อถ้าเขาตลาดใหม่ๆตื่นสนามใหม่ๆครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับคุณแม่ จำเบอร์ได้มั้งครับจำเบอร์ได้มั้ง เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวเป็นเบิ่งน้ำลูกไส้ก็ได้นะ เบิ่งครับ ครับ เพิ่นกำลังสาวหน่อยเพิ่นขายอยู่ ต่อกันอยู่ ครับ
เอาไปโซ่แล้วกัน
สาวน้อย
สาวน้อย
สูง135ตื่นสนามมามันกันเครื่องดำนะครับขอบหูดำแข้งขาดำนะครับขอแข้งขอขาดีนะครับตื่นตลาดมาใหม่หนังหนาดียาวอยู่นะครับเปิดราคาอะไรไปไหน
ไอ้เปิดไว้15ครับ
15,000นะครับ15,000นะครับงัวใหม่เนี่ยนะครับงัวใหม่เข้าสนามนะ
ตลาดใหม่ครับ
ครับใหม่ๆเลยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
092ครับ
092
37เอ้ย738เอ้ยแม่นบ่เดี๋ยวผมก็จื้อไว้คือกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะนะครับสักครู่นะ เดี๋ยวนะครับเอาบ้าเบิ่งกันนะเพิ่นกำลังคิดเบอร์อยู่นะครับ นะครับเครื่องดำนะครับแดงดีนะครับ แดงดีนะครับหนังหนาดีนะครับ แดงดีหนังหนาดีนะครับสูง135บวก15,000ว่าซั่น เอา ครับหมื่นเท่าไหร่ครับจำไม่ได้เลย ต่อเบิ่งนะครับ
เบอร์โทรครับ
ครับ
092ครับ
092
730
730
3780ครับ
3780นะสองตัวนะครับสาวนั่นสาวหาตัวนี้หมื่นเท่าไหร่นะ
15,000
15,000เพิ่นเอาใหญ่เพิ่น25,000นะครับตัวนี้15,000เพิ่นนะครับ แดงดีนะครับ เข้าสนามมาใหม่ๆเลยนะครับ งัวหัวจะออกจากคอกมาเข้าสนามใหม่นะครับ ครับสนใจก็โทรมาสอบถามมึงครับไปนี่ยางเลาะเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศนะครับหน้าจอหมุนขอโทษขออภัยนะพี่น้องครับอ่ะวันนี้มีกับไลฟ์สดนี่ครับที่ตลาดวัวนะครับ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไลฟ์สดใน YouTube วันแรกนะครับ เนื่องจากว่า Facebook Fanpage นั้นมีนะครับมีปัญหาอยู่นะครับช่วงนี้ครับ Facebook มีปัญหานะครับ ปัญหาหลายๆ ครับ ขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับครับนะครับก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ มันก็ บ่ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าก็แอดมินก็พยายามนะครับ ประมาณปีนี้นะครับภายในปีนี้ก็สิไลฟ์สดอยู่ใน YouTube ไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งสถานการณ์ทาง Facebook ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้า Facebook ยังแก้บ่หายนะครับแอดมินก็สิไลฟ์ ใน YouTube ไปเลยนะครับ Facebook ค่อยว่ากันที่หลังนะครับ Facebook ค่อยว่ากันที่หลังนะครับ ช่อง YouTube แอดมินช่องนี้เอาไว้ขายต้นไม้นะพี่น้องนะครับ แอดมินก็เลยแก้ปัญหาไปก่อนนะครับทางผุนเพิ่นซื้อกันดี ครับ ถ้าผมซื้อขายเพิ่นนับเงิน พวกเพิ่นนับเงินโอ้เพิ่นซื้อ สายการบินเดิน <laughs> ซื้อตั๊กแตนเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นบ่ได้ซื้อนะครับเพิ่นบ่ได้ซื้องัวแต่เพิ่นซื้อตั๊กแตนว่าอยู่เป็นหยังขึ้นนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ <laughs> แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ขาว
ตึกใหญ่อยู่เฮือน
เป็นต่อราคาเนาะ
ว่าตกหยังแล้วมันสิตก 34
แม่ลูกเจ้าบาทนะแม่ลูก
ไอ้
เพิ่นว่าลงดอกเพิ่นว่าจะไปส่งนะครับ คุยกันอยู่ไปเบิ่งตัวไหมนะครับ ไปเบิ่งตัวไหม นมบ่ดีนะครับ งัวเนื้อ สายการบินทุกมื้อนี้ก็ตั๊กแตนก็ยังมีเลี้ยงมีขายอยู่เด้นะ ตั๊กแตนก็ยังมีเลี้ยงมีขายกันอยู่เด้นะครับ <laughs> ของป๋าป่ะครับเนี่ย ของผู้ใดนั่น ครับของป๋านะครับ ไป ต่อไปเรื่อยๆ เพิ่นซื้อธูปไปไล่ยุงหลายเนาะ เป็นมันเลยนะเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งหน้าเล็กน้อยแล้วก็เพิ่นก็หันหน้าหนีเพิ่นบ่ไปส่งดอกครับ มีเล่นะครับเล่แม่ลูกก็มีนะครับ แต่ว่าบ่เห็นคนขาย เล่ เป็นมานํกันวะ เล่มานำกัน เล่แม่นบ่ครับเนี่ยเล่ บ่แม่นเอาครับวันนี้บ่มีคนขายดอกนะครับวันนี้เพิ่นบ่มีคนขาย ครับมีหายางเลาะเลย แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกแม่ครับหัวลูกแรก
แม่สูง145บวกอยู่นะครับ
140บวกอยู่ดอก
140บวก145ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรก
ครับลูกแรกครับ
ค่าจักบาทนะครับ
สาวสี่
24,000 เอาแม่ลูกแรกขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับประกันตำหนิภายนอกพี่น้องครับอ่ะ
ครับผมต่อรองได้ครับประกัน
เครื่องดำนะครับ มุมนี้ย้อนแสงมาข้างหลังครับแดงดีสูง145บวกพี่น้องครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ สาวแม่ลูกแรกนะครับลูกแรกก็เป็นลูกตัวแม่นะครับ นมดีเด้นมดีนมซีนะครับ ครับ ทรงลูกดีอยู่นะครับครับทรงลูกดีอยู่นะครับ24,000
ต่อรองได้ครับ
ครับต่อได้ลดได้คือเก่า สาวใหญ่เยอะบาทครับสาวใหญ่
อยากได้สาวสามตัวนี้
23,000นะเอา23,000ตัวบักใหญ่
ประกันตามนี้ทุกตัวครับ
ประกันตำหนิภายนอก
ครับผม
ครับประกันตำหนิภายนอกนะครับ นมซีนมดีนี่นะครับขายืนงามอยู่นะครับ
น้องครับเครื่องดับ
สูง 140บวกนะเครื่อง
ครับ 140บวกคือกันนี่ก็ได้
ครบ เต็มเครื่องด้วยกันนะครับ เต็มเครื่องนะครับ
ว่าท่านได้ทายแขวครับ
ครับยังฟันน้ำนมอยู่
แม่ครับยังเป็นฟันน้ำนมอยู่
งัวฟันน้ำนมอยู่นะครับ
กำลังอีทาย
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
แขวข้างแล้ว 085ครับ
085
545 5175ครับ
545 5175 นั่นนะครับหอยอดนามนนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ
มายอดครับผม ครับ
มื้อนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะนะครับท่านนี่ก็คึกคักอยู่ด้วยนะครับผู้คนทางผลเพิ่นจ่ายเงินกันนะครับซื้อกันอยู่ด้วยนะครับ มื้อนี้สภาพคล่องก็มีอยู่นะครับเห็นอยู่นะครับทางผลเพิ่นจ่ายเงินอยู่นะครับป๋านับเงินให้กันอยู่นะครับ ครับ มีรอยยิ้มอยู่แสดงว่าได้กำไรอยู่ดอกนึง เพิ่นนำเงินใส่กันแล้วก็มีรอยยิ้มนิดหน่อยทางพุ่นป๋าเพิ่นเด้อ เอา มื้อนี้นะครับเครื่องดื่มก็ขายดีอยู่นะครับเครื่องดื่มขายดีอยู่นะครับแสดงว่าพอมีกำไรอยู่นะครับ ครับ พอมีกำไรอยู่นะครับทางพุ่นนะครับหันไปทางใดก็เจอวงเครื่องดื่มหลายวงอยู่นะครับ ครับเอามื้อนี้ก็พอไปพอมานะครับแต่ว่าราคางัวยังอ่อนอยู่นะครับราคางัวยังอ่อนอยู่ ครับก็ยังนะครับช่วงนี้ก็ยังดีกับคนซื้ออยู่นะครับ นะครับดีนะครับคนซื้อเอ้า ตั๊กแตนกับ หนังก็ขายดีนะ <laughs> หนังก็ขายดีตั๊กแตนก็ขายดีนะมื้อนี้นะครับ ครับพุ่นนะพุ่นนะ เอา3ถุง200หนังนั่นครับพุ่นนะนะครับ ไปกี้หนังโอ้แสดงว่า ได้กำไรอยู่นะครับราคางัวก็กระเตื้องขึ้นเล็กน้อยนะครับกระเตื้องขึ้นเล็กน้อยนะครับ ครับ นัดที่แล้วประมาณรอด 20,000 ปีนี้ไอเดือนอาทิตย์นี้มา 20,000 กว่านะครับ อาทิตย์นี้มา 20,000 กว่าแสดงว่าไปได้อยู่นะครับไปได้อยู่นะครับราคางัวกระเตื้องขึ้นเล็กน้อยนะครับ ครับ ผู้ชมหลายนะครับผู้ชมหลายนะครับงัวบ่หลายปานใดแต่ว่าผู้ชมหลายนะครับวันนี้นะครับ ครับบรรยากาศต่อรองก็คึกคักอยู่นะครับ งัวเนื้อตัวส้นท่านนี้ ท่านนี้เป็นตัวราคาเนี่ยงัวเนื้อใส่นี่นะครับ แต่นี่พาไปถามเบิ่งงัวเนื้อเป็น ท่านนี้ งัวเนื้องัวเนื้องัว งัวเนื้อ งัวเนื้องัวผู้รุ่นนี้ เป็นกำลังเล่งกันอยู่ งัวเนื้อ งัวเนื้อ
เอา กินกับกาแฟบ่พักไฟอยู่ เนี่ยคือพวกมักเนี่ยติ
เอา เอา คึกคัก
หายไปแล้ว
คนขายดีเลย งัวไทย งัวไทยเตี๋ย
เขาซื้อแล้ว เขาซื้อแล้ว เขาซื้อ 1,000 เหมือนกัน
หมื่นพัน เอารุ่นนี้
นั่นเด้ ใกล้กันแล้ว ซุมหนึ่งก็บ่เอาน่ะ ซุมแม่น่ะ
ไปแล้ว
นี่ นี่ นี่
ครับ นั่นตัวหนึ่ง ไปแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นได้ขายหมดแล้วนะ สามตัวนะครับ ขายดีมื้อนี้